โอเคมาเริ่มเลยจ้ะ ทุกแนวทางเจนุจะลงให้ที่หน้าเพจ เริ่มเลยนะมา ฮานอยรู้4ค่ะวันนี้เจนุกชอบเลข4ฮานอยรู้4จ้ะรู้4จ้ะแม่4 40 41 49เต็มใบลงให้ในกลุ่มในห้อง แชร์น้อยมากเลยอ่ะนี่รัฐบาลไทยนะ แต่เพจแบบปิดกั้นหนักมากอันนี้คือยอมเลยอ่ะแบบ อ่ะใครเขาดูคนดูเท่าไหร่เท่ากันแล้วกันไม่ซีเรียสนะคะใครดูก็ได้เลขใครไม่ดูก็ไม่ได้เลข โอเคมา เริ่มแรกนะ ปิงปองตัวที่1เลข6ค่ะ ใครเห็น6พิมพ์6มา6 6นะ คนไม่ค่อยรู้ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเพจมันปิดกั้นเอาจริงคือเพจเจนุกปิดกั้นแหละคือคนมันติดตามเยอะแต่ว่ามันไม่ได้แจ้งเตือน เพราะว่าเพจเจนุกมันเป็นสีแดงแล้วอะมันแบบ ก็แอบกลัวมันปลิวอยู่นะเราก็แบบไม่อยากโพสต์ไม่อยากอะไรมากมายนะคะเพราะว่าแบบ ถึงแบบไม่ได้ลงแนวทางให้ที่หน้าเพจด้วยนะคะก็คือว่า คนดูเท่าไหร่เท่ากันแล้วกัน ไม่ซีเรียสนะคะเพราะว่า เพจสีแดงเนี่ยมันก็จะลดอัตราการมองเห็นที่เพจไปเยอะเลยนะคะเพราะว่ามันไม่แจ้งเตือนหรอก โอเคตัวแรกคือเลข6อันนี้คือรัฐบาลไทยนะคะวันนี้จับปิงปองไปเลยคือแบบไม่คิดเยอะ เจนุกจะไม่คิดเลขไม่แบบจะไม่ตั้งใจคิดตั้งใจวิเคราะห์ จะไม่แบบไปหาเลขที่ไหนก็คือเอาแบบ ชิวๆก็คือแบบวัดดวงอะวัดดวงเอาหยิบปิงปองง่ายๆถ้ามันจะเข้าก็เข้าไม่เข้าคือไม่เข้า เพราะแบบเวลาเราคิดเลขเยอะๆคิดเลขแบบ ตั้งใจคิดเลขตั้งใจคำนวณเนี่ยมันเครียดแล้วมันแบบพอคิดเยอะแล้วมันก็จะแบบ อยากให้โพสจริงๆอยากโพสนะแต่มันโพสไม่ได้จริงๆแม่มันผิดกฎ มันแบบเวลาเราโพสตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ มัน คือเจนุกลัวเพจปิวอะเวลาโพสต์มันบางทีเราแบบ มันจะชอบขึ้นถ้าแบบเราโพสอะไรอย่างเงี้ย คุณละเมิดอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่า ใครดูไลฟ์สดก็ได้แล้วกันแล้ว ใครอยากได้เลขจริงๆก็เข้ากลุ่มไปรับแนวทางแค่นั้นจบลิงก์ด้านล่างแล้วกดมาเพื่อน นะคะอ่ะใครเห็นเลข6พิมพ์6มา6นะและตัวแรกเจนุกจะเขียนในใบก็คือเลข6 6โอเค ลุ้นเอาค่ะมาใครอยากได้แนวทางก็กดเข้าไปดูในกลุ่มเลยก็จะคัดคนด้วยว่าแบบเฮ้ยเขาอยากดูแนวทางเราจริงๆหรือเปล่าเพราะบางทีลงที่หน้าเพจเขาก็ไม่ได้มีใครมาดู เลขตัวที่2อันนี้คือรัฐบาลไทยนะคะ วันที่16นี้3ตัวหางเดียวจับปิงปองวัดดวง เลข6เลขตัวแรกคือเลข6 6อีกแล้วเหรอ6อีกแล้วเหรอเลขหามเหรอ เปอร์เซ็นต์เหรอหวยออกวันเสาร์ ใจก็อยากจับใหม่นะ แต่แนวโน้มมันก็ดูจะยาก เอาไหม6ซ้ำเนี่ย แล้วมันก็ต้องมากลับหัว9อีก ยังไงดีวะ เนี่ย6 6มันจับได้เลข6ซ้ำอ่ะ ก็ อ่ะวัดดวง เพราะว่าดูจากสถิติหลังๆแล้วมันไม่มีเลขหามแล้วอะแต่อะไรเกิดขึ้นได้เนาะ จับได้แล้วก็ได้เลยคิดอะไรเยอะแยะ6เลขที่2คือ6จ้ะ อันนี้6นะเพราะเจนุเขียนชัดเจน ตามนี้แหละจับมาแล้วไม่คิดเยอะ ไปกลับหัวเอาแล้วกันนะ6กับ9เนี่ยอันตรายมาก หลายคนเนี่ยพังพินาศ6กับ9มาเยอะแล้ว เจนุกับซีเรียสเลข6กับเลข9มากเลยนะเวลาจะแบบ ได้เลขมาเนี่ยจะต้องกลับหัว6กับ9ตลอด แต่1กับ7 3กับ8อะไรเงี้ยคือเจ๊ไม่ได้แบบไม่ได้ซีเรียสคือ แต่ซีเรียสจริงๆว่า6กับ9อ่ะ ชิบหายมาเยอะ บางทีเราซื้อแบบ65แต่ออก95อะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบ มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่เลิศอะเวลา6กับ9เนี่ย เราก็ต้องแบบ มานั่งกลับหัวอีก ทุกคนไปกลับหัวเอาเองนะคะ6กับ6กับ9อยากเล่นแบบไหนอยากตามซื้ออะไรแบบไหนก็ไป วิเคราะห์เอง6 6โอเค ตัวสุดท้าย อย่า6อีกนะ6 6 6 6 9 9แต่งวดนี้6ก็น่านะ ชุบ ที่เขียนให้เลย อ่ะโอเค เอาก็เอา ตัดเล่นตามดวงนะ แล้วก็6เท่ากับ9ทุกคนไปวิเคราะห์เองเลย แป๊บหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวให้แคปเลขตัวที่3 capture ค่ะมา ตำนอยวันนี้นะคะรู4 668ค่ะ ได้เลข8โอเคค่ะ5วินาที5 4 3 2 1 0ค่ะ ตัดเล่นตามดวงนะ9 6 8 6 6 9 9 8 9 6 8เอาแค่9กับ6พอ8ไม่ต้องไปเอาไม่ต้องสนใจหรอก โอเคแคปท่านนะ ถ้าใครดูไลฟ์สดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนเท่านั้นใครไม่เข้ากลุ่มก็จะไม่ได้แนวทางเต็มใบ อันนี้คือแค่จับปิงปองหน้าไลฟ์สดนะคะ เต็มใบจริงๆก็จะอยู่ในกลุ่ม ฮานอยวันนี้รู้สี่ใครจะเอาเต็มใบก็ลิงก์ด้านล่างได้เลย โอเคนะ ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนๆจ้ะโอเคทุกคนฮานอยวันนี้รูดสี่ ชอบตามไม่ชอบผ่านอันนี้คือเจนุกวัดดวง จับปิงปอง ลิงก์ด้านล่างกดเข้ากลุ่มฟรีเจนุกจะลงในทางให้ที่ในกลุ่มก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็น รัฐบาลไทยรัฐบาลลาวรัฐบาลเวียดนาม หุ้นเช้าหุ้นบ่ายจะลงให้ในห้องก่อนเท่านั้นใครไม่เข้าห้องก็ไม่ได้นะจ๊ะ ลิงก์ด้านล่างเรากดเพิ่มเพื่อน แค่นั้นจบ โอเค โอเคค่ะ bye bye นะ668ไป ตัดเล่นกับหัวกันเอาเองนะคะ6กับ9โอเค bye bye จ้ะแม่แม่หมันๆเด้องวดนี้เด้อ